สวัสดีค่ะพบกับทูนกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปเปิดไฟก่อนนะ อาจจะได้ยินเสียงรบกวนหรือเสียง หมานะคะ หรือสุนัขก็เพราะว่ามันเห่าอะไรไม่รู้ก็เราจะทำอะไรกับกล่องนี้ดี คือเดี๋ยวเราขอนี่ออกก่อนนะ ก็จะเป็นโบอันนี้เป็นในนั้น ก็เราจะมาใส่ของอะไรในนี้ดีก็มาช่วยกันเลือกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์กันเลย อุปกรณ์ก็จะมีสกุชชี่นะคะ ก็อาจจะลุกลึงลังไปหน่อยนะเราก็ใส่ลังอันใหญ่เลย เพราะเดี๋ยวจะยกทีละอันก็ไม่ได้นะ โอเคค่ะ ไปทำกันเลย โอเค เราจะใส่ชั้นบนชั้นแรกนะคะ ชั้นบนชั้นแรกเราคิดไว้ว่าเดี๋ยวถอดมาเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระดาษลัง อันนี้ชั้นบนเราจะคิดว่าจะใส่สกุชชี่ของแท้ และก็สกุชชี่ของแท้และของไม่แท้ที่มีแท็กนะคะ อย่างเช่นอันนี้ ของไม่แท้แต่มีแท็กก็จะอยู่ในนี้เหมือนกัน สวยงามมาก อันนี้ซื้อราคา 59 บาทเออ159 บาทจำไม่ได้แล้วอะฮะ โอเค โอเค เฮ้ยสกุชชี่หายไปไหนหมดแล้วเนี่ย
ก็ขออภัยนะคะเมื่อกี้ก็หาสกุชชี่ที่มีแท็กอันนี้ไม่เจอนะเนื้อนิ่มฟูมากเลยเราสกุชชี่แท็กอันนี้เราจะถอดออกหมดเลยนะยกเว้นอันที่ไม่มี นี่ค่ะไม่มีพลาสติกนะนี่ก็ใส่นี้ก็กันก็เอาไว้เลยก็จะใส่ไปกันโอ้ยมัน โอเคนี่แหละ อาจจะดำไปหน่อยนะ เปิดแฟลชนี้ ก็จะใส่ไว้ในนี้แบบนี้ดีกว่า ไม่หล่นนะ โอเคแบบนี้ดีกว่าจะได้เห็นได้ชัดๆ แล้วก็อันนี้ใส่ในแท็กนะ โอเคค่ะก็กล้องจะสั่นนะต้องถือเองนะเนี่ยจะได้ดูมุมสูง โอเคนี่ก็เสร็จไปแล้วในชั้นใหญ่อันชั้นนี้นะ ต่อไปจะเป็นชั้นนี้อ้าวนี่สกุชชี่ชั้นนี้ก็จะเป็นสกุชชี่ที่มีโอ้ยไม่ใช่เพราะว่าแล้วนี่หายไปไหนก็อยู่ในนี้จะไปกันนะอันที่เราหาไปเมื่อกี้จะเป็นสกุชชี่ที่เราหาเมื่อกี้ต่อไปชั้นนี้จะเป็นสกุชชี่ไม่แท้และตรงนี้จะเป็นสกุชชี่ที่ทำเองแล้วก็ไม่แท้ปนๆกันอยู่โอเคนะสองอันเลยอันนี้มันจะแข็งไปหน่อยนะอะไรไหนดีนั้นโอเคแกะออกแล้วอันนี้จะเป็นสกุชชี่ไม่แท้นะที่เราซื้อมาใหม่เราเคยรีวิวแล้วโอเคค่ะไปตัดของ อาจจะเห็นช้าเลยนะเนี่ย โอเคไปตัดของกันเลยค่ะ